รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมากลับมาพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอขามทะเลสอมาพบกับหัวหน้าเกษตรอำเภอขามทะเลสอครับเพราะหัวหน้าบอกว่ามีเกษตรกรท่านหนึ่งนับรายหนึ่งเขาปลูกเผือกในไร่มันจะเป็นอย่างไร เรามาพูดคุยกับหัวหน้าเกษตรอำเภอขามทะเลสอกันครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้หัวหน้าครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่แจ้งเราไปว่ามีเกษตรกรรายหนึ่งเขาปลูกเผือกในไร่มัน
ใช่ค่ะ
เขาทำกันยังไงหัวหน้าทำไมเขากล้าที่จะมาปลูกเผือกในไร่มันครับ
อืม เนื่องจากเกษตรกรรายนี้นะคะ
อ่า
เป็นประธานอกมในระดับอำเภอขามทะเลสอแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกษตรกรหัวไวใจสู้
ครับ
ก็เลยลองปรับเปลี่ยนพื้นที่
อือฮึ
อ่า ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย มาเป็นปลูกเผือก
โอ้โหเขาเปลี่ยนจากมันมาปลูกเผือก
นะคะ ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเขาต้องการที่จะทดลองดูว่าปลูกเผือกเนี่ยปลูกมันจริงๆแล้วปลูกมันเราก็รู้ว่าบางปีก็ได้รายได้ดีบางปีก็รายได้ไม่ดี
อ่า ค่ะ
เขาคงคิดนะนะฮะว่าปลูกเผือกน่าจะได้รายได้พอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็เลยปรับเปลี่ยน
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้คุณชัยวุฒิเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตำบลขามทะเลสอพาไปดูนะคะ
โอ้โหงั้นหัวหน้าจะให้มอบหมายให้พี่ชัยวุฒิพาเราไปดู
ค่ะ
งั้นผมต้องขออนุญาตแล้วกันเพราะอยากเห็นอยากเห็นมากๆคือเคยไปเห็นแค่ทำปลูกเผือกในทุ่งนาในไร่นาในนานะฮะไม่เคยเห็นแบบนี้เลยน่าสนใจมากๆผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากที่จะดู
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมแล้วเดี๋ยวพอดูเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการต่อยอดให้กับอ่าคุณผู้ชมหรือเกษตรกรหลายๆท่านที่เออปลูกเผือกในไร่มันก็ทำได้นี่แล้วให้ผลผลิตกำไรมากด้วย
อืม ค่ะ
จะมากน้อยแค่ไหนงั้นต้องไปดูกัน
ตามไปดูค่ะค่ะ
ครับงั้นผมขอบคุณหัวหน้ามากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหาพี่ชัยวุฒิกันครับ
ค่ะ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me.
พี่เคนครับ
One says she's a friend.
สวัสดีครับพี่เคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือพี่ชัยวุฒินะครับนักวิชาการเกษตรชำนาญการอำเภอขามทะเลสอจะพานายเกษตรมาดูหัว
ครับ จะดูหัวเผือกหรือหัวมันดีล่ะวันนี้
หัวเผือกหัวมันดีเดี๋ยวพี่พี่บอกผมแค่ว่ามาดูหัว
อ๋อ
หัวมันมีสารพัดหัวแล้วพี่ก็ถามผมว่าจะดูหัวเผือกหรือหัวมัน
วัน ใช่มันมันมีสองอย่างครับนี่ มีทั้งแปลงมันแล้วก็แปลงเผือก
แล้วพี่ใจผมดูเผือกหรือดูหัวมัน
มาดูทั้งหัวเผือก ถ้ามันมันของพื้นๆมันเยอะเราไปดูเผือกกันดีกว่า
อ๋อมาดูเผือกงั้นแสดงว่าวันนี้ขามทะเลสอมีเกษตรกรที่เขาปลูกเผือก
เผือกในไร่มัน
ปลูกเผือกในไร่มันใครเขาบ้ากันพี่
ครับ นี่แหละครับ
ใครเขาทำกัน
มีครับคนคิดนอกกรอบ
เออ
คนหัวไวใจสู้
เออ
ครับ
เราเอ๊ะถามจริงๆเราพูดจริงๆเอาตามวิชาการเลยพี่เผือกเนี่ยเขาต้องปลูกในในทุ่งนาหรือในที่รุ่มที่มีน้ำขังตลอดทั้งปีในช่วงการปลูกเผือกเพราะเผือกมันเป็นพืชที่ชอบน้ำ
ใช่
ขังขังแฉะแฉะเหมือนเหมือนทำนา
ใช่ ใช่
ถูกไหม
แต่แต่เกษตรกรคนนี้คิดนอกกรอบ
อืม
เขาไปดูงานมา
เออ
เขาดูว่าปลูกเผือก ในนาแต่จริงๆเขาบอกเขามีที่ว่างเปล่า
อืม
เผือกมันเป็นพืชหัวเหมือนกับมันสำปะหลัง
อืม
เขาเป็นคนช่างคิดช่างสังเกต
อ่า
เขาก็ตัดสินใจ ลองเอาเผือกมาปลูกในไร่มันสำปะหลัง
อ่า
แบ่งออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับเผือกครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลูกมันปกติเหมือนกัน
อ่า อ่า
จะเปรียบเทียบกันเพื่อหาต้นทุน เพื่อหาผลกำไร
อืม
ข้อแตกต่างแล้วระยะระยะปลูกของเผือกนี่เขาบอกว่าแค่หกเดือนสั้นกว่ามันสำปะหลังเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม อืม โอ้โห
เกษตรกรคนนั้นคือคุณรักไทย เดี๋ยวจะพาไปดู
เนาะ
พาไปรู้จัก
งั้นแสดงว่า พี่รักไทยเขาเป็นคนวิเคราะห์ขนาดนี้เขาก็ต้องคำนวณดูแล้วว่าการปลูกเผือกมันได้ราคามากกว่าปลูกมัน
แน่นอนเพราะว่า
หัวเผือกให้ราคามากกว่าหัวมัน
ประมาณสิบเท่า
โอ้โห พี่ไป
เชิญ
ไปหาใครครับ
ไปหาคุณรักไทยเลิศธรรม
รักไทยเลิศธรรมเกษตรกรผู้ที่เป็นมนุษย์เหมือนเราแต่หัวคิด
ใช่ ไม่เหมือนเรา
ไม่เหมือนเรา
ชอบคิดนอกกรอบ
อ่าแต่ไม่ออกนอกกฎ
ใช่ มีกฎกติกามารยาทอยู่
ถูกต้องครับ
แต่คิดนอกกรอบ ไม่ทำอะไรเดิมๆ ไม่ทำอะไรแบบ ซ้ำซาก
ถึงว่าครับนักวิชาการเกษตรท่านนี้ก็ไม่ทำอะไรเดิมๆเดิมๆซ้ำซากเขาก็ไม่ทำ
อย่าไปพูด
<laughs> หาใหม่ตลอด
อ๋อ หาแนวคิดใหม่ๆโอเค
หาแนวคิดใหม่ๆมามอบให้กับเกษตรกรตลอดแหมนี่แหละครับเจ้าหน้าที่ราชการต้องแบบนี้ต้องหาสิ่งใหม่ๆนะครับหาสิ่งใหม่ๆแล้วก็พาเกษตรกรเข้าไปดูงานมาศึกษาหาข้อมูลมาให้เขาขาดตกบกพร่องอะไรเราก็เสริมความรู้เสริมวิชาการช่วยเขาตลอดถูกไหมฮะ
ได้ได้ได้ ได้เรา เรามีข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
ความน่าจะเป็นเราไม่มาวิเคราะห์เรามาคุยกัน
อืม
มีอะไรก็เสริมกันเข้าไป เป็นหน้าที่ของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรอยู่แล้ว
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรส่งเสริมอย่างอื่นได้ไหมฮะ
ครับ แล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความรู้มีรอบข้างรอบเอวครับเยอะแยะ
<laughs> เขาบอกว่าพืชเนี่ยมันไม่ร้องเหมือนหมู
อ่าไม่ร้องอย่างหมูไม่เคลียร์อย่างไก่ไม่ไล่คุมรถไม่ร้องขอตังค์ซื้อบัตรเติมเงิน
อ่า อ่า
ข้อสำคัญไม่ลดน้ำสามวันมันก็อยู่ได้
ไม่รดน้ำสามวันก็อยู่ได้
อ่า
หมูมันไม่ไม่อยู่อย่างหมู
มือต่อมือ
มื้อต่อมื้อไก่
ครับ มือต่อมือเหมือนกันร้องนอกหูอีก
น้องหมูแล้วไอ้บัตรเติมเงินนี่มันประเภทไหนครับนี่
ลูกหลานกวนครับ
อ๋อ <laughs> เอาไปไปหาพี่รักไทยดีกว่าครับไปดูว่าหัวเผือกกับหัวมันหัวไหนจะใหญ่กว่ากันแล้วหัวไหนจะปลูกดีได้กำไรดี
หาหาจุดคุ้มทุนที่สุดของเผือกกับมันมาวัดดวงกัน
อ่ะ
ในแปลงที่ติดกันเชิญครับ
งั้นพี่จะพาผมไปหรือผมไปเอง
ไปด้วยกันนี่แหละครับ
ไปด้วยกันงั้นไปไปหาพี่รักไทยกันไปเลยครับไปไป
เชิญครับ ถูกต้องครับ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine.
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่รักไทยเลิศธรรมแล้วครับสวัสดีครับพี่รักไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหพี่รักไทยเดินมาหาพี่ตั้งไกลผมก็มองหาเอ๊ะไร่เผือกมันอยู่ตรงไหน
ครับ
ปกติเราเคยเห็นไร่เผือกเดี๋ยวเขาจะปลูกกันตามทุ่งนาแต่นี่ตั้งแต่เดินเข้ามาเจอแต่ข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่ไผ่
ใช่ครับ ไปมัน
มัน
ครับ
กล้วยแก้วมังกรก็มีอยู่หน่อยนึง
ครับ ครับ
แต่ไม่เห็นแปลงเผือก
ครับไม่มีนาครับ
ไม่มีนา
ครับ
แล้วปลูกเผือกยังไงครับไม่มีนา
ปลูกในไร่มันเลยครับปลูกแบบปลูกในไร่มันเลย
ฮะ ปลูกในไร่มันเลย
ใช่แต่ว่าไม่ได้ปลูกแซมไปในไร่มันนะครับคือคือมันเป็นพื้นที่ปลูกมันนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่เราแบ่งแบ่งส่วนซะว่าเอามาเป็นปลูกเผือกได้ไหมนี่ครับมาลองดู
โอ้โหเดี๋ยว จริงๆพี่ปลูกเผือกอะใครเขาก็แนะนำคือไม่ต้องใครแนะนำอะเขาก็ปลูกกันในทุ่งนาในที่ราบที่ลุ่มที่น้ำมันขัง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดินมันเป็นทรายร่วนๆหัวใหญ่ๆโตๆน้ำขังตลอดทั้งปีเพราะเผือกมันชอบในน้ำ
เออ ใช่ครับ
แล้วพี่บอกว่าพี่มาแบ่งส่วนของมันสำปะหลังออกไป
ใช่
แล้วก็มาแบ่งยกร่องปลูกเผือก
ใช่ครับ
ก็เหมือนปลูกเผือกในไร่ไร่มันเนี่ยมันยกร่องเหมือนกันเลย
ใช่ ครับ
ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ครับเพราะความจริงนะ ไผ่ก็ได้เงินอยู่แล้วกล้วยก็ได้เงินอยู่แล้วมันเนี่ยเอาตายตัวสี่ตันต่อไร่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ได้ครับใช่
แล้วเผือกนี่ อย่าบอกนะว่าเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกในชีวิต
ปลูกเป็นครั้งแรกเลยครับ
โอ้
ปลูกด้วยแบบ
โห
ศึกษามานิดเดียวก็ลองเลย
แล้วใครไปแนะนำหรือไปดูอะไรมาจากไหนถึงมากล้าทำแบบนี้พี่
คือคือก็ไปดูงานที่บ้านหมอสระบุรีนะครับ
เออ อือฮึ
ว่าเขาปลูกเผือกแล้วได้ผลผลิตดี
ครับ
เราก็เอเราก็มีความคิดว่าเออเราจะลดพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังลง
อือฮึ
นะครับเอ๊ะจะเอาปลูกอะไรดีเนาะตอนแรกก็ว่าจะปลูกเอ่อพวกผัก
ครับ
เราก็เห็นว่าน้ำเราไม่สะดวกเนาะเราก็ไปดูเผือก เออเห็นว่าเผือกดีแล้วก็ ลองเผือกดู
อืม
ครับ
โอ้เราคิดไหมเราว่าปลูกมาแล้วมาปลูกแบบเราเนี่ยมันจะได้ผลผลิตดีมันจะโตเร็วโตไวเนี่ย
ไม่ไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยครับเราคิดว่า เอ่อเป้าหมายเราอะเนาะเราต้องการลดพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง
อือฮึ ครับ
อะไรที่ปลูกแล้วได้ผลผลิตดีกว่ามันสำปะหลังลองดู
คาดว่า
คาดว่า
มันเราได้หนึ่งตันสี่ไร่ เอ้ย
เอ่อ
หนึ่งไร่สี่ตัน
สี่ตันอ่า
พี่บอกว่าอะไรที่มันปลูกได้ดีกว่ามันสำปะหลัง
ครับ
เราก็จะปลูก
ลองดูต้องลองดูต้องปลูกต้องลองอ่ะเราเป็นเกษตรกรอ่ะ
อ่าถึงว่าพี่เก้นบอกเราตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าคนธรรมดาแต่เขาคิดไม่ธรรมดา
ครับ
ใครเขาทำกัน
ใช่
แล้วไอ้ขามทะเลสอไม่ใช่ว่ามันจะมีคลองน้ำคูน้ำไหลผ่านเหมือนที่อื่นเขานะ
ใช่ใช่ครับ ข้อจำกัดเยอะครับ
เออ
ใครบอกว่าปลูกไม่มีน้ำบอกมันมีแต่เราบริหารจัดการได้ไหมแค่นั้นแหละ
อืมโอ้ทุกอย่างคือคือทุกอย่างมันโตหมดแหละ
น้ำเรา ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะดูแลบริหารจัดการ
เราใช่เราจะกล้าลงทุนไหมเพราะว่าเพราะว่าอยู่ดีๆเรามาปลูกเผือกแล้วต้องการน้ำเยอะเนี่ยเราก็ต้องลงทุนเยอะ
เอ อ ครับ อืม
ลงทุนเรื่องระบบน้ำ
ครับ
เรื่องการดูแลก็จะต้องต้องดูแลดีหน่อย
อืม อืมแต่เรื่องระบบน้ำหยดที่พี่ทำบอกระบบน้ำหยดเนี่ยจริงๆแล้วเราลงทุนไปแค่ครั้งเดียวเนาะ
ใช่
ระบบน้ำหยดเนี่ยพวกนี้อายุการทำงานมันก็อยู่ได้เป็นสิบปีอะ
ก็ก็
ถ้าเราดูแลมันดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าดูแลดีก็ห้าปีสิบปีอะได้ก็ซ่อมแซมปีละสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืมอ่ะเกษตรค่าซ่อมแซมไปได้ ได้ผลกำไรก็มาซ่อมแซมอุปกรณ์
ใช่บ้างเล็กน้อย
ถูกไหมฮะ ถามนิดหนึ่งข้อมูลในขามทะเลสอเนี่ยมีใครเขาคิดบ้าแบบพี่กี่คนไหมฮะ <laughs> หรือเขา
เออ
หรือเอาแต่คนปลูกเผือกเนี่ยในในเอาในกลุ่มเนี่ยอะ
เอาในกลุ่มด้วยกันเนาะ
เอาในกลุ่มก่อนอย่าเพิ่งคิดแบบพี่อะ
ตอนแรกๆเลยนะ
อ่า
เออ สนใจกันแค่สิบคน
สิบคน
อ่าคิดว่าจะปลูกกันแค่คนละไร่ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะว่าจากที่แบบนั่งแค่ศึกษาแค่เขามาแนะนำเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ไปดูงานยังไม่ไปอะไรเลย
อืม
คุยกันว่าเอาคนละไร่เนาะคนละไร่คนละไร่แต่พอไปดูมาปุ๊บ
อืม
ฉันเอาห้าไร่ฉันเอาห้าไร่ แค่นั้นเอง
คือแค่ไปยืนดูแต่ไม่รู้ว่าดินบ้านเรามันจะได้ไหมปุ๋ยไปมันจะอุดมสมบูรณ์เหมือนบ้านเขาไหม
ใช่ แล้วแล้วทุกคนที่ไปดูอ่ะไม่ได้ปลูกในนาด้วยเป็นที่ไร่เหมือนกันหมดเลย
ทุกคนที่ไปดูกับพี่
ใช่ทุกคนที่ไร่เหมือนกันหมดเลย
โอ้แถวนี้เนี่ยตั้งแต่เจ้าหน้าที่เกษตรเขาก็ไม่ธรรมดามาเจอเกษตรกรก็ไม่ธรรมดา
เออเพราะว่าเพราะว่าคนคนที่ ที่เขากล้าเนี่ยเพราะว่าเขาเขาปลูกผักเขาปลูกดาวเรืองปลูกอะไรมาก่อนเนาะเขาก็กล้าเพราะว่าเขามีน้ำ
อืม อ่า อ๋อคือคือคือเขาสามารถที่จะหาน้ำมาใช้ได้
ใช่ใช่
คือปลูกอะไรที่มันอยู่ในที่ไร่อยู่แล้วทำได้เขาก็เลยกล้าที่จะลองเปลี่ยนดู
ครับ
ที่จะมาทำ คราวนี้การลงทุนในครั้งแรกมันก็มีการความเสี่ยงเรามีการรองรับอะไรยังไงไหมครับ
ใช่ คือคือกลุ่มที่ปลูกเผือกเนี่ยครับ
ครับ
ได้รับการส่งเสริมจากสหกรณ์การเกษตรขามทะเลสอ
อื
นะครับในการส่งเสริมการปลูกเผือก
ม ครับ
จำนวนร้อยไร่แต่คราวนี้คนให้ความสนใจอยู่ประมาณห้าสิบไร่เพราะว่าที่เหลือที่สนใจเนี่ยเขาไม่พร้อม
ครับ ครับ อ่า
อ่าเขาไม่พร้อมในเรื่องน้ำเขาไม่พร้อมในเรื่องเอ่อที่ดิน
อ่า
อ่าคนที่พร้อมเนี่ยมีประมาณห้าสิบไร่ก็ประมาณสามสิบคน
ครับ
ครับบางคนก็ไร่หนึ่งสองไร่สามไร่สูงสุดเนี่ยห้าไร่
อืม ครับ ครับ
สหกรณ์ให้โควต้าคนหนึ่งไม่เกินห้าไร่ผมก็เอาเต็มโควต้าเลยห้าไร่
อ่า
อ่าแล้วก็เปอร์เซ็นต์การงอกตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเท่าที่เห็นของผมเนี่ยนะประมาณ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมพอใจละ
เผือก มันมีอยู่สองกรณีหนึ่งเอาหัวมันมาปลูกกับต้นที่เขาเพาะแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาปลูก
ต้นที่พอแล้วมาปลูก
อย่างกรณีเอาถามคร่าวๆก่อนกรณีของเราเนี่ย ห้าไร่ที่พี่บอกว่าสนใจไปซื้อมาลงทุนเนี่ย
ใช่
เป็นหัวหรือเป็นต้น
เป็นหัวครับปลูกแบบเป็นหัว
มันขึ้นยากไม่ใช่นะ
ใช่เป็นหัวนี่มันขึ้นยากครับเสี่ยงด้วย
เออ เออใช่
เพราะว่ามันปลูกปลูกแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกเมื่อไร
ครับ
มันจะสม่ำเสมอไหมมันจะเน่าไหม
เออ
แต่เราเราก็ลองดู
ครับ
ลองดูแต่ถ้าปีหน้าก็คงจะเปลี่ยนเป็นแบบเพาะในแปลงเพาะชำแล้วก็ค่อยย้ายก้ามาปลูกแล้วกัน
คือเราก็มีมีขยายพันธุ์นี้ได้เองแล้ว
ใช่ใช่เราคิดว่าเราจะได้พันธุ์ในปลายปีละ
ถูกไหมครับ อ๋อตอนนี้คือพี่ปลูกห้าไร่
ปลูกห้าไร่เต็มโควต้าเลยครับ
เต็มโควต้าเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือถ้าเกิดว่าเราคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการทำปกติเราบอกว่าปลูกมันมาสามสิบปียี่สิบปีก็ปลูกอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ไม่พัฒนาไม่เปลี่ยนแปลง
ต้องกล้าครับ
บางสิ่งบางอย่าง เราคิดว่ามันมันก็ยิ่งยิ่งเซียนมากก็ยิ่งจะได้น้อยลง
ครับ
แต่ถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแบบพี่รักไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
สับครึ่งเลยมันเอาไปเลยส่วนหนึ่งที่เหลือลองปลูกดูซิหัวจะเป็นยังไง
ใช่ครับ เข้าทฤษฎีเลยครับ
ถ้ามันขาดทุน
อืม
ก็รู้ว่าอะไรทำแล้ว
ใช่เราเรา
เราหาวิธีแก้
ใช่ครับมันก็เข้าทฤษฎีครับคือปลูกหลายๆอย่างหน่อย
ใช่ไหม อืม อืมเขาเรียกว่าเกษตรปราณีตคือปนปะปนกันไป
อ่าหลายๆอย่าง ใช่ครับ ใช่
อย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย
มันก็มีรูปแบบด้วยครับไม่ใช่ว่าปนกันมั่วมันก็มีรูปแบบแบ่งโซนเนาะเข้าทฤษฎีเกษตรพอเพียง
อ่า ไออย่างกรณีที่พี่ทำตอนเนี้ยก็มีไผ่
ใช่มีไผ่ครับ
อ่า
มีมันสำปะหลัง
อ่า
อ่ามีเผือก
อ่ามี
ป่าไม้พยุงผมทั้งป่าเนี่ย
อ๋อนี่ป่าไม้พยุงด้วย
ใช่
โอ
ป่าไม้พยุงทั้งป่า
้ อันนี้เป็นมรดกปลูกให้ลูกให้หลานเลยนะเนี่ย
ผมก็ได้ใช้ไม่ต้องไปรอลูก
อ๋อเราก็ยังได้ใช้อยู่นะ
จริงจริงไม่
ไม่จริงก็บอกปลูกไม้พยุงไม้สักนี่คือมรดกให้ลูก
อืมเราก็ได้ใช้
อ๋อ
ครับเราก็ได้ใช้ไม่ต้องไปคิดมากครับ
พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเกษตรเจ้าหน้าที่เกษตรสีไอ้ขามเด็กมาขอใช้เนี่ย
จริงๆไม่เคยบอก ไม่เคยบอกใครเลยนะว่าปลูกไม้พยุงเยอะ กลัวเขารู้
แกแอบมองแอบมองแล้ว
เออ คือใครมาดูผมก็บอกประดูประดูประดูเออจริงไม้พยุงครับ
เออนี่คือไม้พยุงใช่ไหมฮะคือเราก็มีอะไรที่เป็นไม้ยืนต้น
ใช่ เป็นบำนาญเราอะ
อ่าไม้หมุนเวียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับป่าชาวบ้านเขาบอกไปปลูกไม้ยืนต้นเป็นไม้บำนาญเป็นเป็นเงินบำนาญเลี้ยงเรายามแก่
อ่า อ่าไอ้พวกกล้วยพวกผักนี่คือเงินหมุนรายวันรายสัปดาห์
ก็ใช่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 ครับ
รายเดือนรายปีอันนี้บำเหน็จบำนาญกันไป
ใช่ ใช่ครับ
รับรองได้อยู่ใช้นะ
ใช่แน่นอนครับพี่มันไม่ต้องรอตัดหรอกครับขุดล้อมขายต้นก็ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
ไม้ขุดล้อมเขาก็ขุดล้อมกันทั้งประเทศพวกตำบลชะองชะอมเขาก็ขุดไม้ล้อมขาย
อืม ไม่ไออย่างไม้พยุงพวกนี้เราต้องแจ้งเขาไหมอะ
เออที่จริงที่จริงต้องแจ้งปลูกกับสำนักงานเกษตรนี่แหละ
ครับครับ
ครับอย่าไปมันไม่ได้ยุ่งยากหรอกครับ
เนาะอ่ะนี่ฮะคือถ้าคนเรามีการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการเนี่ยถ้าเรากล้าทำกล้าเสี่ยง
อืม ครับ
ครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้ผลแต่ครั้งต่อไปมันเอาผลอ่าข้อดีข้อเสียจากรอบที่แล้ว
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
มาวิเคราะห์มาพัฒนาต่อไป
ครับผม
รุ่นที่สองรุ่นที่สามก็จะเกิดผลกำไรเขาบอกว่าใครเขาเคยปลูกในร่องมันแบบนี้ก็นี่แหละเคยแล้วจะได้รู้อ่ะนี่คือในช่วงแรกเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาถามกระบวนการปลูกเขาปลูกกันยังไงในปลูกเผือกในในในท้องในในที่ไร่
ใช่ครับ ลองแล้วครับนี่ ในร่องมัน อ่า
นะปลูกกันยังไงแล้วอายุการเจริญเติบโตแล้วเผือกหนึ่งต้นเนี่ย
อ่า
ขายอะไรได้บ้าง
ครับผม
นะฮะว่าจะคาดการณ์จะได้ผลกำไรเท่าไหร่ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับผม
พักกันสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
มิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้
คิดให้ดี พอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
เราก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
ท่องละไปทั่วเมืองไทย ไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
Well, I'm running down the road trying to loosen my load. I got seven women on my mind. Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy, take it easy.
กลับมาในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของเกษตรกรท่านหนึ่ง <laughs> เขาปลูกเผือกในท้องไร่ ไม่ใช่ในที่รุ่มหรือในที่น้ำขังหรือในนาเอาไร่เนี่ยไร่มันสำปะหลังเนี่ยมาปลูกเผือกอย่างที่ผมจะลองให้คุณผู้ชมได้ดูว่านี่คือไร่มันสำปะหลังนะครับแล้วเพียงแค่มากั้นกลางกันไว้ให้รู้นี่คือแบ่งช่องทางเดินและนี่ก็มาเป็นช่องปลูกเผือกโอ้โหพี่รักไทยกล้ามากที่พี่ทำแบบนี้ฮะ
ครับ
อ่ะ ช่วงนี้เราก็คงจะให้เกษตรกรหรือคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูว่าการปลูกเผือกในท้องไร่ของพี่เนี่ย
ครับ
ทำยังไงพี่บริหารจัดการดูแลการปลูกยังไงเห็นบอกว่า
ครับ
เริ่มต้นเอาหัวมันมาเลย
ใช่เป็นหัวพันธุ์ครับเท่าเท่านิ้วมือ
อ่า อ่า
เออมันปลูกได้สองประเภทก็คือใช้หัวพันธุ์
ครับ
สองใช้ต้นต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์เนี่ยประมาณเนี้ยเขาก็มาเริ่มอ่า
อ่า ประมาณนี้แหละ อ่าเขาจะตัดใบแล้วเขาก็จะมาปลูกเลย
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าปลูกด้วยต้นเนี่ยครับมันก็จะเสมอกัน
อ่า
นะครับเนาะแต่ของผมเนี่ยผมก็ใจร้อนไปนิดนึง
อ่า
ผมก็เอ๊ะบอกว่ามันเอาหัวปลูกเลยก็ได้อ่าเพราะว่าที่เราเยอะเนาะเราปลูกตั้งห้าไร่
ครับ
แล้วก็เอาหัวปลูกเลยเพราะว่าเราไม่อยากทำแปลงเพาะ เราก็ปลูกไปเลยดำเหมือนดำนานะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ดำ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 ไปเลยแล้วก็รดน้ำ
อ๋อ
แล้วก็มันก็ขึ้นมา
เหรอฮะถึงว่าไงเพราะว่ามัน
มันถึงไม่เสมอกันเห็นไหมครับ
อ่าสูงต่ำบางต้นก็ยังเล็กอยู่บางต้นก็ตัวใหญ่อยู่
อ่า บางต้นก็ยังไม่ขึ้นเลยอ่าครับ
คืออันไหนที่เราหมุนเล่าหัวมันขึ้นมาดีๆเนี่ยมันก็จะโตเร็วหน่อย
ใช่ อันหัวไหนพร้อมเกิดมันก็ขึ้นก่อนครับ
อ่า อ่า แต่คือไม่มันไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอกครับ
ใช่ไหมฮะ
เน่าก็มีบ้างครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มีแปลงเพาะชำเดี๋ยวเราก็ย้ายก้ามามาซ่อมเอา
อืม อ่าซ่อมส่วนไหนที่มันมันหายไปอ่า
มันห่างเกินไปใช่ใช่ครับ
แล้วคราวนี้เห็นบอกว่าดำเหมือนดำนาเลยพี่รักไทยปลูกระยะ ระยะห่างมันเท่าไหร่กะเอายังไง
อ่า สี่ เอ่อประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนครับก็เอา
เออคือหนึ่งเก้าอ่ะหนึ่งเก้าปากไปเก้าปากไป
ใช่เก้าเก้าใช่ครับก็เราก็ใช้วิธีชาวบ้านนะเนาะตอนแรกๆก็เดินเอามือดำเหนื่อย
เออ ครับ อ่ะ เนื้อโอ้ต้องก้มอย่างเงี้ย
มันก้มดำตลอด
อ่า
หลังๆก็บอกเขาโยนแล้วเหยียบเลย
โอ้เหรอได้เลย
ได้เลยครับเดินเหยียบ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 ไปเลยเหยียบเพราะมันมันมันแฉะแล้วเรารดน้ำจนแฉะแล้วก็เหยียบจมจมจมไปเลย
อ่า โอ้คือตอนแรกเนี่ยเราทำร่องเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปล่อยน้ำไปก่อนเลยให้แฉะแฉะเลย
ใช่ ใช่ปล่อยน้ำให้มันแฉะก่อนครับปล่อยน้ำให้แฉะใช่
อ่า
พอปล่อยน้ำแฉะปุ๊บอ่าเราก็ได้หัวพันมาก็
ครับ ครับ
โยนโยนเลย เหยียบเลยเหยียบจมเหยียบจมเหยียบจมเลย
อ่า โยนเหยียบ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 ไปเลย
เสร็จไวด้วย
คือไม่ต้องไปดูว่ามันจะลึกเท่าไหร่ยังไงไม่ต้อง
ใช่ครับเหยียบให้มันจมไปเลยให้มันจมสักสักนิ้วหนึ่งอ่ะ
อ่า ครับ
แค่นั้นเอง
เออคราวนี้เมื่อเราปลูกเรียบร้อยเนี่ย เรามีปุ๋ยอะไรรองพื้นมันก่อนไหมหรือว่าเราทำยังไงแค่หรือว่าใส่น้ำอย่างเดียวพรวนดินอย่างเดียวไปก่อนรอบแรก
ที่จริงก่อนก่อนก่อนปลูกเราก็เตรียมดินนั่นแหละนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยคอกไถกบเนาะ
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องปรับปรุงดินให้ให้มีธาตุอาหารพอควร
อืม
พืชถ้ามีการปรับปรุงดินไว้ดีเนี่ย
ครับ
เอ่อ พอพืชออกรากเนี่ยก็ได้อาหารเลยเลยนะครับถามว่ามาใส่ตามหลังได้ไหมก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดกติกาเลย
ครับ อืม แต่ตอนแรกเราก็ปรับปรุงดินขอให้มันมีธาตุอาหารเพราะเราเพิ่งย้ายมาจากไร่มันสำปะหลังอะ
ใช่ไร่มันมันก็เออใช่
มาเป็นพืชหัวไอ้เนี่ยมันจริงๆมันก็หัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ความต้องการอาหารเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่า
ใช่ครับ
หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็ก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะว่าเป็นพืชที่อายุสั้นเนาะต้องการธาตุอาหารที่ดีขึ้นขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ่า ครับ อืมคือยิ่งเรามีมีอาหารดีๆหัวมันก็ใหญ่เร็วโตเร็ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะเรื่องของการปลูกเมื่อปลูกมาแล้วเนี่ยพื้นที่ของของพี่รักไทยเนี่ยผมมองมาผมยังไม่เจอบ่อน้ำ นะสุลูกหูลูกตาผมยังไม่เห็นสระน้ำบ่อน้ำไหลผ่านเลยเนี่ย
ไม่มีไม่ ใช้ระบบน้ำบาดาลครับ
น้ำบาดาลเลยเหรอ
ใช้น้ำบาดาลเลยเราสูบน้ำบาดาลเข้าเอ่ออ่างพัก
ครับ
แล้วก็ปั๊มอัดใส่ท่อมาเลย
อืมอู้อย่างปลูกแบบนี้มันก็เปลืองน้ำสิพี่
ก็เปลืองครับเปลืองแต่ว่าเราก็บริหารจัดการน้ำเอาใช้ระบบน้ำหยด เนาะใช้ระบบน้ำหยดน้ำก็ไม่ไม่สูญเสียไปมาก
อ๋อ ครับ อืมแล้วดูยังไงว่าพอเราใช้ระบบน้ำหยดเนี่ยไอเนี่ยความจริงเนี่ยถ้าเกิดไปดูแถวบ้านหมอสระบุรีเอ้ยลพบุรีสระบุรีอะไรแถวนั้นเนี่ยที่เขาปลูกกันเยอะๆเนี่ยในภาคกลางเนี่ยเขาจะเป็น
เขาปลูกในนาเลยใช่เขาเปิด
ทุ่งนาในนาเลย แล้วก็จะมีน้ำขังก็คือทำเหมือนทำนา
ใช่แล้วก็เลียนแบบเขา แล้วก็เลียนแบบเขาคือพืชมัน
อืม
พืชมันยังเล็กอยู่เนาะมันไม่ได้ต้องการน้ำเยอะหรอก
เออ เออ
แล้วนี่มันหน้าฝนแล้วด้วยเราก็ให้น้ำตามเท่ามาดูตรงนี้ก็ได้ครับผมผมเปิดน้ำใส่ละ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ่า
เนี่ย
นี่ครับ เห็นไหม
อ๋อพี่ก็คือให้น้ำมันอย่างนี้เลย
ให้น้ำอย่างนี้เลย
อ่า
ก็หยดไป ก็ชั่วโมงหนึ่งผมก็เห็นว่ามันก็ชุ่มพอที่จะ เปลี่ยนไปร่องใหม่ได้ละ
อ๋อพอมีน้ำขังละมีน้ำขังประมาณนี้เราก็ย้ายเปิดไปร่องใหม่
ใช่ ใช่แล้วก็ปิดเปิดเปิดร่องใหม่เลยนะครับ
อ่า อ๋อแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง แล้วก็เช็คดูลองเดินสุ่มดูว่า
อืม ครับ
ท้ายร่องชุ่มหรือยัง
ครับ
อ่าถ้าท้ายร่องชุ่มแล้วเราก็เปลี่ยนเข้าโซนใหม่เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโซนละอ่านี่เปลี่ยนโซนละ
อ๋อ อ่า คืออย่างเงี้ยเราก็คือเราทำระบบน้ำไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าน้ำเรามีจำกัด
ครับ
เราก็บริหารจัดการน้ำให้มันคุ้มค่านะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนการวางระบบน้ำเนี่ยของคนอื่นเขาเปิดลาดร่อง
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
เห็นไหมครับถ้ามันเป็นดินเหนียวมันเปิดลาดร่องได้
อืม
ของเรานี่ลองแล้วจะเปิดลาดร่องโอ้โหมันไม่ไหลมันขัง
ครับ
เพราะที่เรามันไม่ได้ลาดลุ่มมากครับ
อ่าเราต้องเปิดแบบนี้
ใช่แล้วก็ใช้ระบบนี้ง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าคุ้มค่ากว่าด้วย
อืม อืม
นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดโซนน้ำละ
ปิดปุ๊บ
อ่า ปิดละ
อ๋อเราก็เปิดอันต่อไป
เดี๋ยวเราเปิดอันต่อไป
อ่าเขาก็จะไหลต่อไป
ก็ ใช่เปิดอันต่อไปก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
อ่า
นี่เราก็มาเปิดร่องใหม่ละ
เปิดร่องใหม่ละ
อ่า
เห็นไหมครับ
คือเราไม่ใช่ว่าปล่อยทีเดียวไปทุกร่องไม่ใช่
ว่าไม่ไหลครับ
อ่ามันไม่เป็นไร
เพราะว่าเพราะว่าดูที่ดูดูดูที่ปริมาณน้ำ
อ่า
ดูที่กำลังแรงม้าของปั๊มด้วย
ครับอื
ว่าปั๊มเนี่ยสามารถจ่ายน้ำได้ทีละกี่ร่อง
ม ครับ แต่ว่าเห็นว่าก่อนที่จะพี่ไปทำน้ำหยดเนี่ยทำแบบน้ำพุ่งมาก่อน
ใช่ทำแบบน้ำพุ่งด้วยครับเพราะว่าเราก็
<laughs>
ก็ดูในในคลิปวิดีโอมั่งเนาะไปดูของคนอื่นมั่ง
อ่า อ่า
เขาก็เป็นไร่ เขาก็เขาก็ปลูกน้ำพุ่งอ้าวเราก็ลอง ลงแล้วไม่ไหวมันเปลืองน้ำนะครับแล้วก็หญ้าขึ้นเยอะด้วยครับ
อ่า อ่า อ่าเพราะว่ามันพุ่งกระจายไปหมด
หญ้าขึ้นเยอะเรา ใช่แล้วเปลืองน้ำมาก
เออ อืม
ครับ
พูดถึงเรื่องน้ำเรื่องไปแล้วเนี่ยทีนี้เรื่องของ หญ้ามันขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยมันเหนื่อยนะเราปลูกแบบนี้มันเหนื่อยนะ
ก็ก็เหนื่อยครับก็เหนื่อยก็
ต้องมาทำรุ่นตลอดเวลาเลยเนี่ย
ก็ทำรุ่นครับว่าเพราะว่าเออพืชเนี่ยพอพอดินเจอน้ำวัชพืชขึ้นอยู่แล้ว
ฮะ ถูกต้อง
เราก็กำจัดไปครับไม่ไม่ซีเรียสอะไร
อืม ถือว่าออกกำลังกายไป
ใช่ครับ
การถากรุ่นก็เหมือนก็ได้เช็ค ต้นเผือกด้วยว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไง
ก็ ใช่ครับคืออย่าไปโหมว่าเอ้ยเราต้องถากวันนี้ให้ตลอดร่องเออเห็นหญ้าตรงไหนมันใหญ่ก็เดินไปเอาก่อนก็ได้
อ่า โอ้อันใหญ่ก่อนอันเล็กไว้ช่างมัน
<laughs> เอาหยิบสบายสบายเนาะทำแต่เช้าอ่ะ
คนเราบอกว่าร้อนโอ้ยฉันจะไปทำทำไมมันร้อน
เออ
ตอนร้อนเราก็ไปอยู่ในร่ม
ตอนร้อยไปอยู่ในร่มไปทำปุ๋ยครับ
อ่าไปทำปุ๋ยในร่มก่อน
ถูกต้องครับ
เอาปุ๋ยที่ไปทำเนี่ยเพื่อจะมาใส่ในเผือกนี่แหละ
ถูกต้องครับพี่
พอเวลาร้อนก็ไปทำปุ๋ยในร่มไปหมักปงหมักปุ๋ยเรียบร้อย
ถูกต้องครับ มาทรมานตัวเองตากแดดทำไม
ตก อ่าตกเย็น
ก็มา
แดดร่มลมตกก็
มาถากใหม่
เออ
มาถากรุ่นใหม่
เขาบอกว่าอย่าไปคิดมากไอ้ถากรุ่นเหมือนไปตีกอล์ฟ <laughs> ก็ถากไปก็ใช้มือตีกอล์ฟก็ใช้มือ
ใช่ครับ
ตีกอล์ฟเขาต้องตีตอนกลางวันด้วยไอเราทำรุ่นเราทำตอนเย็นเออเย็นกว่าสบาย
อืม ใช่ครับคือคืออย่าไปทรมานตัวเองเราทำของเราเนาะ
เออ เออ
ร้อนไม่ไหวทนไม่ไหวเข้าร่มไป
อืม ครับผม
มีกิจกรรมให้ทำในร่มเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะไปปลูกกล้วยไปทำปุ๋ยไปทำน้ำหมัก
เออ เออ
ไปนอนก็ได้
นอนก็ได้พักผ่อนก่อน
ใช่ครับใช่
มีอะไรค่อยมาใช่ไหม
คือคือหายเหนื่อยแล้วแดดหายร้อนแล้วก็มาทำใหม่
ครับ
นะครับ
อืมโอ้โห
เราก็ยังเพราะอย่าลืมเราเราทำงานตั้งแต่ตีสี่ตีห้าน่ะ
ครับ
ใช่ไหม พอสักสามสี่โมงเช้ามันร้อนก็เลิกไป
อืม
พักบ่ายสาม มันเริ่มจะเย็นๆแล้วก็เอาใหม่
ลงใหม่มาขุดใหม่ทำไปบริหารจัดการไปห้าไร่ของเราก็ทำกันไป
ใช่ใช่ ช่วง ใช่
วนเวียนกันไปมีงานให้ทำทั้งปี
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวก็ไปไล่มันเดี๋ยวก็ไปไล่ไผ่เดี๋ยวก็ไปไล่กล้วยไป
เออ อืม
ป่าไม้ยืนต้นหมุนเวียนกันไป
โอ้เนี่ยสนุกสนานไปอยู่กับธรรมชาติคราวนี้ ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยที่พี่ต้องมาใส่ในเผือกในเนี้ยเผือกเนี่ยเขาต้องการปุ๋ยประเภทไหนแล้วพี่ใส่ยังไง
เอ่อส่วนใหญ่เน้นเป็นในเรื่องของปุ๋ยหมักชีวภาพ
อ่า
เนาะ เราก็ทำเองบ้างถ้าไม่ไหวก็ซื้อเขา
ครับ อ่า
เนาะอย่าไปซีเรียสมากว่าโอ้ยทำปุ๋ย ทำไมต้องซื้อเขาเอามันทำมากเนาะ
อืม <laughs> ซื้อบ้าง
<laughs> หมักปุ๋ยเออซื้อบ้างส่งเสริมช่วยสมาชิกเขาบ้าง
อ่า อ่าเออ
เออซื้อชาวบ้านบ้างเป็นกำลังใจเขานะครับ
ครับ อ่า
ถ้าไม่มีเขายังไม่หมักก็ซื้อปุ๋ยคอกเขาซื้อมีคอกมีขี้วัวไหมมีขี้หมูไหม
อืม อืม
ขอซื้อหน่อยครับ
ครับ
แค่นั้นเอง
เออ
นะครับก็สาร เอ่อปราบศัตรูพืชก็หมักเองมั่งอะไรมั่งครับ
ครับ
มีความจำเป็นก็ต้องใช้พืชพืชลงหัวเนี่ยช่วงแรกๆก็ใช้ใช้สูตรหน้าๆสูงๆหน่อยเหมือนสูตรปุ๋ยเคมีเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าปุ๋ยชีวภาพก็คือดูตัวไหนที่มันมาจากพืชที่การหมักยอดเนี่ยมันก็จะให้ปุ๋ยตัวหน้าสูงเนาะ
อืม อ๋อ
พวกวัชพืชพวกยอดหญ้าเอามาหมักเนี่ยมันให้ปุ๋ยตัวหน้าสูง
เออ
มันก็ใส่บำรุงตัวแรกได้ถ้าเป็นช่วงที่จะลงเร่งหัวเนี่ยช่วงสามเดือนสี่เดือนเพราะเผือกมันแค่สี่ห้าเดือนเนาะ
อืม ครับ
สี่ห้าเดือนเก็บเกี่ยวเราก็เอาพวกพืชตระกูลหัวเนี่ยมาหมัก
อ่า
อ่าไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังด้วยกันเผือกด้วยเอามาสับหมักเลยนั่นแหละทับตระกูลหัว
อ่าสับปะรด สับปะรดมะม่วงมะม่วงอะไร
อะไรตระกูลหัวเนี่ยเอามาสับหมักเลย
อ่าแต่คุณ อ๋อ
Well, I'm running down the road trying to loosen my load.
ที่คาดว่าคาดว่าคาดว่า
I got seven.
ในหนึ่งห้าไร่ของเราเนี่ยจะได้สักประมาณกี่ตันต่อไร่
เอ่อคาดว่าน่าจะได้สี่ตันต่อไร่เท่ากับมันสำปะหลัง
โอ้โหเอาเท่ากันก่อน
<laughs> เอาเท่ากันก่อน
แต่ระยะมันเร็วกว่านะ
เออระยะ <laughs> ช่างมัน
มันนี่มันเก้าวันไอ้เก้าเดือน
มันเก้าเดือนขึ้นไปครับ
เออไอ้นี่แค่สี่เดือนห้าเดือน
ไอ้นี่สี่ห้าเดือนหกเดือนอ่า
เออเออก็เอาแต่ระยะเวลามันสั้นกว่าได้เท่ากัน
แล้ว แต่ผมตั้งเป้าว่าขอสี่ตัน สี่ตันต่อไร่
ราคาเผือกอะราคาเผือก
ราคาเผือกเหรอ
ที่ที่เขาประกันราคาให้เราหรือที่แบบมันล่อใจให้เราปลูกเนี่ย
เอ่อ ตอนที่เปลี่ยนจากไร่มันมาปลูกเผือกเนี่ย
ครับ
เอ่อมันสำปะหลังเนี่ยเราได้ที่สองบาทถึงสองบาทห้าสิบ
ครับ
เผือกเนี่ยถ้ามันได้ เอ่อยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทเราก็เอา
อ๋อ
ต่อกิโลอ่ะเนาะ
เออยังไงมันก็ได้มากกว่านะ
ใช่มันสิบเท่าอ่ะ
ได้เร็วอ่ะเร็วด้วย
แล้วมันสิบเท่าของมันสำปะหลัง
เออ เออ
มันก็น่าสนใจ
อ่า
แต่ถามว่ามันจะได้สักยี่สิบบาทผมก็เอาละ
เออ
เออกิโลหนึ่งโอ้ยมัน มันก็มันเนี่ยมันเป็นเกษตรกรมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันต้องกล้ากล้าลองกล้าเสี่ยงนะครับ
เราซื้อหัวพันธุ์มันมาเท่าไหร่
ซื้อหัวพันธุ์มาเท่าไหร่เออเออมันผ่านผ่านระบบสหกรณ์เนาะ
อ่าอ่าอ่าเอา
ระบบสหกรณ์เนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท
หกพันถึงเจ็ดพันบาท
ใช่
นะฮะ เราซื้อมาไร่ละตีไว้เจ็ดพัน
อ้าวตีว่าเจ็ดพัน
แต่ถ้าผลผลิตโตมามันจะได้ไร่ละประมาณ
โอ้เท่าไหร่ล่ะถ้า
เอาสี่ตันต่อไร่
สี่สองเป็นแปดก็แปดหมื่นแล้วถ้าตีเราโลละยี่สิบนะ
อ่าโอ้โหนี่กำไรมหาศาลเลยฮะเนี่ย
อ่าหักหักหักผมให้หักค่าใช้จ่ายไปครึ่งหนึ่งเลย
เออ
หักค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง
ยังไงก็ได้กำไรมากกว่า
ใช่
มันสำปะหลังอ่ะ
หักค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเลยเหลือสี่หมื่น
เออ
เอาคุยแบบเล่นๆเนาะ
เออ
สี่หมื่นเอาที่ราคายี่สิบบาทเนาะมันสำปะหลังไร่หนึ่ง
เออ
หมื่นหนึ่ง
เออโอ้โหคุณผู้ชมครับห้าไร่ก็ได้วีโก้คันหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เข้าเป็นผมก็ปลูกนะเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเราต้องขยันนิดนึงนะฮะเราต้องขยันเราต้องดูแลกับมัน
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยว หลังจากเราคุยเรื่องหัวแล้วแต่ว่าเผือกมันไม่ได้จบอยู่แค่หัวเผือก
ใช่ไม่จบครับ
เผือกเนี่ยมันขายได้ทุกส่วน
มันขายได้ขายส่วนอื่นได้ด้วย
เออ
อ่าตอนแรกเราคิดว่าขุดเผือกเนี่ยขายได้แต่หัวเผือกไม่ใช่ที่จริงถ้าเผือกดูแลดีเนี่ยก้านเผือกเนี่ยครับ
ครับ เออ
ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าก้านใบเนี่ยเนาะ
ครับ
ก้านเผือกนี่สูงท่วมหัวนะ
อ๋อคือเวลามันโตขึ้นมาเนี่ยจะสูงประมาณเออเออเออ
ใช่สูงท่วมหัวเลย เอ่อใบเขาตัดทิ้ง
ครับ
ตัดก้านขายเนี่ยเขาเหมากันไร่ละเจ็ดร้อย
ไร่ละเจ็ดร้อย
เขาให้เราเนี่ยไร่ละเจ็ดร้อยเขาตัดเอง
อ่า อ่า
อ่า
โอ้เผือกเวลาเราเก็บเกี่ยวเผือกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องมาขูดเองไปเอา
มามาบริษัทนี่เขามาเก็บเกี่ยวให้หมดเลย
ไม่ใช่ จะมีคนรับซื้อ
ใช่ครับ เออเกษตรกรเนี่ยครับ จริงๆแล้ว ควรหาประสบการณ์เนาะหาความรู้นะครับว่า ตัวเองเนี่ยชอบอะไรพืชอะไรเหมาะสมกับพื้นที่ของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยากทำนาบนที่ไร่
ครับ
มันไม่ได้หรอกครับคือดูความเหมาะสมแล้วก็ตัวเองเนี่ยศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาอย่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับถ้าคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยมันต้องปลูกมันได้ร้อยตันต่อไร่แล้ว
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเราเราต้องดูด้วยครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนมาปลูกพืชตัวอื่นหรือลดพื้นที่ลงหาพืชตัวใหม่มามันก็ลดความเสี่ยงของเรานะครับอย่าไปคิดว่าไอ้นี้ปลูกเผือกแล้วจะได้กำไรเยอะผมก็ไม่ได้หวังอย่างนั้นผมหวังแค่ว่าจะมีอะไรมาทดแทนมันมันสำปะหลังได้บ้าง
อืม
เท่าเท่านั้นเองครับกล้วยผมก็ปลูกไผ่ก็มีนะครับถ้าเรามีพืชหลากหลายแล้วเราดูแลจัดการได้มันก็สร้างเงินให้เราได้กับทุกทุกอย่างแหละครับไม่ต้องไปคิดว่าไอ้นั้นมันแพงไอ้นี้มันถูกนะครับ
โอ้โหฮ่าไปครับคุณผู้ชมครับทุกอย่างที่เราปลูกมันคือเงินหมดเพียงแต่ว่าเราจะดูบริหารจัดการมันอย่างไรทำให้เงินมันออกมามากๆวันนี้ขอบคุณพี่รักไทยเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปหาพี่เก้นกันครับพี่เก้นพี่เก้นอยู่ไหนครับพี่เก้นครับ
ครับ
เอาปล่อยให้ผมไปหา พี่รักไทย สองคนทิ้งผมเลย
บอกว่าไม่ไม่เป็นไรเห็นกำลัง ให้ข้อมูลกันอยู่ผมก็เลยเดินมาดูต้นพยุงที่เขาปลูกไว้เนี่ย
อ้าวพี่เก้นเมื่อกี้ไปดูการปลูกเผือกนี่โอ้โหน่าสนใจมากเลยเออผมขอบคุณพี่เลยมากเลยที่พี่พาผมมาดู
ครับ
อยากจะถ้าเกิดเกษตรกรเขาจะสนใจ อยากจะมาขอข้อมูลการปลูกเผือกแบบนี้บ้างอยากให้พี่เก้นเนี่ยพาเข้ามาดูที่นาของพี่รักไทยไอ้ที่ไร่ของพี่รักไทยเนี่ย สะดวกไหมครับ
ก็ก็โอเคครับเป็นหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอขามทะเลสออยู่แล้ว
อ่า อืม
ก็ ถ้าจะมาก็โทรมาล่วงหน้ากันแล้วกัน
ครับ
ที่ ศูนย์ สี่ สี่
ครับ
สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า
ครับ
นะครับเบอร์โทรมือถือไม่ให้นะครับ กลัวไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก้นขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
Loosen my load, I got seven women on my mind.
สวัสดีครับ
Four that wanna own me, two that wanna stone me. One says she's a friend of mine. Take it easy, take it easy. Don't let the sound of your own wheels drive you crazy. Lighten up.